สวัสดีครับ Moomu นะครับ วันนี้ Moomu ก็จะมาแบบว่า พาท่านผู้ชม มาเยี่ยมชมบ้านสวน Moomu เนาะ ก็เป็นบ้านสวนเล็กๆนะครับ แรงบันดาลใจก็คือเราอยากจะทำบ้านที่มันเป็นแบบว่า ร้านกาแฟด้วย เพราะว่า Moomu เป็นคนชอบ ชอบกินกาแฟเนาะ ชอบดื่มกาแฟอะไรเงี้ย ก็เลย ก็เลยทำเป็นร้านกาแฟด้วย และในส่วนของดอกกุหลาบนะครับ ก็จะเป็นความชอบของน้อง ของน้อง เขาชอบดอกกุหลาบ ก็เลย เอากุหลาบมาลงแล้วก็ โพสต์ขาย นี่นะครับ สวยงามมาก สวนมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้มี มีอะไรให้ให้ดูมากมายนะ ก็ ก็อยากจะให้ดูบรรยากาศรอบๆไป มันก็ไม่มีอะไร ก็จะประมาณอย่างนี้ มีต้นไม้เยอะนะครับ มีต้นไม้เยอะ มีดอกไม้เยอะ เพราะโดย ความชอบส่วนตัวแล้วนี่เป็นคนชอบต้นไม้ ชอบดอกไม้ อะไรประมาณนี้ ก็เลย ปลูกไว้ค่อนข้างหลากหลาย และก็ ก็เยอะนะครับ เริ่มแรกเดิมที มันก็ มันก็ยังไม่มีต้นไม้นะครับ แรกๆเลยตอนที่ ถมใหม่ๆ มันโล่งๆเลยครับ มันไม่มีร่มเงาเลยก็เลยเริ่มปลูก เริ่มปลูกต้นมงต้นไม้ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันก็เริ่ม สามสี่ ปีต่อมามันก็เริ่มแบบให้เงาให้ร่ม จนตอนนี้มันแบบว่า <laughs> จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ไปแล้วครับ นะก็จะเป็นบรรยากาศ ร่มรื่นร่มรื่นหน่อยเนาะ เออ ซึ่งเป็นอะไรที่ Moomu ก็ชอบครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ จะแวะมาเยี่ยมเยือนบ้างนะครับ อย่างพัชชาก็ มาบ่อย เพราะว่าพัชชา กลับมาจากโคราชก็จะแวะมา แวะมา ทำกับข้าวบ้าง แวะมาเข้าห้องน้ำบ้าง <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ เออ ก็มา มา มาเยี่ยมเยือนแล้วก็มาเม้าท์มอยกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ จะประมาณนั้น ครับ ก็คงจะประมาณอย่างนี้นะครับ ฝาก ฝากบรรยากาศร้านกาแฟเล็กๆ ชื่อว่าร้านกาแฟคลองเรือนะครับ บ้านสวนมูมู่เนาะ ถ้าใครแวะผ่านมาทางนี้นะครับ ทาง แถวมอธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ แถวป้อมเชียงราก มันจะอยู่เลียบทางด่วน ตรงป้อมขาเข้าเชียงรากนะครับ ก็อยู่ อยู่ใกล้ๆกัน แถวนี้ก็สามารถที่จะ ปักหมุด แล้วก็ตาม Google Map มาได้เลยนะครับ ที่ร้านกาแฟคลองเรือเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คนไหนที่สนใจกุหลาบนะครับ เป็นกุหลาบสายพันธุ์นอกเนาะ สายพันธุ์อังกฤษ ออสตินอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามา เลือกดูได้โหเพราะว่าสวยสวยงามมากจริงๆนะครับ เพราะโดยปกติแล้วมูมูก็ไม่ได้แบบชอบกุหลาบเป็นอะไรพิเศษ แต่พอแบบว่า ได้เห็นดอกเขาจริงๆแล้วเนี่ย ได้เห็นเขาจริงๆแล้วเนี่ยโหเขาสวยงามมากจริงๆ ทำให้เราแบบว่า หลงรักเขาได้ไม่ยากเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คนไหนที่ผ่านมาทางนี้ก็สามารถที่จะ แวะเข้ามา เยี่ยมชมมาดื่มกาแฟ มา เลือกเอา กุหลาบสวยๆพันธุ์ที่เราตามหาอยู่ได้นะครับสำหรับวันนี้มูมูก็ต้องขอลาไปเลยนะครับ ด้วยบรรยากาศร้านครับ บ๊ายบายครับผม พัชชา เนี่ย
มาบ้านเพื่อนค่ะ
งานเพื่อน สวยนะ
บรรยากาศสวยงามมาก ๆเลยค่ะ
อืม
ชื่นชมมันเป็นแบบเหมือนกับร้านในฝันเลยค่ะ
ใช่ครับ
พัชชาก็เดี๋ยวตอนนี้ชมของหมูมุกไปก่อน เดี๋ยวเราจะ
แล้วเราจะไปเจอความเวอร์วังอลังการของร้านพัชชากันนะครับ
ได้ไป ไม่ใช่หรอกอนาคตอีกสองสามปีนะ
จ้า
เออตอนนี้เพิ่งเริ่มปลูกต้นไม้
จ้า